กลับมาระเบิดความสะใจกันต่อนะครับ เรียนย้ำท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คู่ชิง champion ของเราเป็นมวยคู่ที่ หก ของรายการ แล้วก็คู่เอกของรายการนะครับ เป็นมวยคู่ที่ เจ็ด ของรายการนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ รอบรองชนะเลิศ muaythai ตัดเชือกคู่ที่ สอง นะครับ พิกัดน้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัมมุมน้ำเงินจากอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ฉายาเพชรฆาตเมืองปราสาทหิน จากค่ายสศิประภายิมครับ ในวัยอายุ ยี่สิบห้า ปี คนนี้เป็นนักชกที่หุ่น firm มากกล้ามปูเลยนะคุณแซมนะ แล้วก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับ ออกอาวุธแม่นยำด้วยครับ สถิติการชกของเขาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม fight สถิติดีนะครับ ชนะ หนึ่งร้อยสามสิบ เสมอ สอง แพ้ ยี่สิบเอ็ด fight ครับ
Welcome back to the Champion Muay Thai Show in the second qualifying fight of our sixty-two kilogram tournament championship. Introducing blue corner representing Buriram and training out of Sasi Prabha Gym at the age of twenty-five. He is known as a complete boxer with tremendous amount of stamina. He can throw the punches the entire fight. He has a professional record of one hundred thirty wins, two draw, and twenty-one losses.
และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินนะครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์ฉายาเพชรฆาตเมืองปราสาทหิน อามี่ ศศิประภายิม
พอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก เรื่องใหญ่กลายเป็นเล็ก พอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก คนอดทนจนตาย เตรียมตัว
ท่านผู้ชมครับขอเสียงดังๆหน่อยครับ
Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner representing Buriram. He training at Sasi Prabha Gym. Put your hands together and welcome Ami Sasi Prabha Gym.
คู่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของภาคอีสานทางตอนใต้นะครับ เพราะว่านักชกมุมแดงคนนี้มาจากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับฉายามหาการเมืองดอกลำดวนจากค่ายนายหัวโรติชาชักนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปี คนนี้เป็นนักชกที่ลีลาพลิ้วไหวมากนะครับฉายเป็นชุดวันนี้เจอศึกหนักนะครับจะผ่านได้หรือไม่ครับสถิติการชก หกสิบเอ็ด fight ชนะ สี่สิบสอง เสมอ สาม และแพ้ สิบหก fight ครับ
And his opponent in the red corner coming from Sisaket and training out of Nai Hua Roti Shashak Gym at the age of twenty-two. He is known as the boxing combination, throwing a multiple attack the entire fight. Can he win the belt tonight? We have to find out. He has a professional record of forty-two win, three draw, and sixteen losses.
นี่คือนักชกมุมแดงครับจากจังหวัดศรีสะเกษฉายามหาการเมืองดอกลำดวน เทพนรงค์สิทธินายกศิริชัย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
Ladies and gentlemen, and here's your fighters fighting out of the red corner coming from Sisaket. Let's hear it for เทพณรงค์ ศิษย์นายกสิริชัย
ครับตอนนี้เราได้คนที่เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ ห้าสิบหก ครับ กิติศักดิ์ชรัตนชัย แต่ใครจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศของกิติศักดิ์ครับ ระหว่างเทพณรงค์ศิษย์นายกสิริชัย กับอามี่สศิประภายิมครับ
เอาละครับ ตั๋วใบแรกตกเป็นอยู่ที่จังหวัดระยองครับกิติศักดิ์ชรัตนชัยครับ แต่ตั๋วใบที่สองใบสุดท้ายครับจะอยู่ที่อีสานตอนใต้ครับไม่ว่าศรีสะเกษหรือบุรีรัมย์ครับสำหรับเทพณรงค์ศิษย์นายกสิริชัยครับกับอาร์มี่ศศิประภายิมสำหรับอาร์มี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีครับนายอนุกูลตามศรีธรรมครับ จากอำเภอแคลงแคนดงครับจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรสองฟอร์มหลังที่เวที max สเตเดียม pattaya ครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศศิประภาของคุณกบถากูลผ่องสุภาครับซึ่งวันนี้ส่งตัวแทนก็คือน้องอาร์มครับรัฐกำพลผ่องสุภาครับ generation ที่สามของศศิประภาส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับนายณรงค์ ทองตันครับหรือว่าเทพณรงค์ศิษย์นายกสิริชัยครับจากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบสอง ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรล่าสุดมาแพ้น็อกให้กับฟ้าพยับสศิริลักษณ์ครับ
กรรมการนาคินคำศรีนะครับทำหน้าที่บนเวทียอดยิ่งเกษรมาลาใจดีลูกบอลไปสร้อยแล้วก็ชนะฐานพิเศษก็ให้คะแนนอยู่ข้างล่างนะครับ
นี่ครับน้องอาร์มกำลังขึ้นไปถอดมงคลครับรัฐกำพลผ่องสุภาครับ generation ที่สามของศศิประภายิม
generation แรกนั่นก็คือร้อยโทชนัยพองสุภานะครับ ที่คุณถากุลพองสุภาเป็น generation ที่สองกำลังจะจัดศึกรำลึกถึงป๋าไหนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
เมื่อสักครู่นี้ก็กรรมการนาคินคำศรีครับ อาจารย์ประจำคณะวิชา วิทยาศาสตร์การกีฬาครับมหาวิทยาลัยบูรพาอดีตเป็นนักกีฬาปัญจศีลัต
อ่า
ทีมชาติไทยและเป็นแชมป์โลกด้วยนะครับสำหรับอาจารย์นาคินคำศรี
โอ้ อ้าว
นิกกี้ครับ
กรรมการเราคัดสรรมานั้นต้องบอกว่าเป็นกรรมการที่มีฝีมือนะครับ ยกแรกเริ่มขึ้น
ดูเนื้อตัวของทางด้านอาร์มี่นี่ไม่ค่อยนักเพาะกายครับ
โอ้โห อ้าวสวนด้วยหมัดซ้ายเลยครับเทพณรงค์
เจอหมัดซ้ายไปสายหัวเหมือนกันครับอาร์มี่โอ้โหเสียบซ้าย จะปิดเหลี่ยมนี่แหละครับ หาจังหวะตีไม่ได้ก็ใช้เหลี่ยมครับ
นี่พยายามจะล็อกครับเทพณรงค์ตั้งแขนสู้
โอ้โหเนื้อตัวรูปร่างค่อนข้างที่จะ หนาครับสำหรับอาร์มี่วางแข้งขวา
มีพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับอ่ามีเจาะล่างเทพณรงค์ ตัดพับใน
หาจังหวะครับ จับใน โอ้ ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้กรรมการแยกออกมา ซ้ายกับขวาครับโอ้โหศอกกับศอกครับ ด้านเทพณรงค์พยายามจะดักออกอาวุธดูวงในครับ ตั้งแขนไล่แขนดีครับสำหรับเทพณรงค์
มีเบียดเข้าไปแล้วเสียบขวา ซ้ายกับขวาดูจังหวะครับว่าใครเร็วกว่าเทพณรงค์พยายามตัดล่างแล้วนี่ครับดึงมาเสียบแล้วก็ฟันด้วยศอกซ้าย
โอ้
แตกเลยครับ
โชะเดียวครับโอ้โหแล้วศอกซ้ายซ้ำเข้าไปครับ เอาละครับมีตำหนิแล้วครับสำหรับอาร์มี่
ไล่เลือดเลยครับ โอ้
กับปั้นขวาครับแรกกันเสียบขวาอาร์มี่พยายามจะมีศอกสวนคืนครับ
อยากจะเอาคืนเหมือนกันครับอามี่
ซ้ายครับทางด้านเทพณรงค์ครับดูครับ ซ้ายหาจังหวะตัดล่างแม่ขึ้นบนแล้วลงล่างครับ
อามี่ต่อยขวาโอ้แล้ววางแข้งขวาสวยเจอศอกซ้ายสวน
หาจังหวะสับได้ตลอดครับสำหรับเทพณรงค์ โอ้ยวิ่งไปชนแข้งเลยครับ
แข้งขวาของอามี่ เทพณรงค์ไม่หนีเลยครับ
เดินนี่ครับในพับใน เทพณรงค์หาจังหวะ กับปั้นขวาแล้วตามด้วยซ้ายครับแม่เจอสวนคืนด้วยหมัดซ้าย
จังหวะเกี่ยวและสวนด้วยหมัดซ้ายของเทพณรงค์นั้นอันตรายครับ อ้าว เลือดนั้นยังออกไม่เยอะครับบริเวณหางคิ้วทางด้านขวาของอามี่ครับ
ยังไม่ใช่อุปสรรคครับไกลหัวใจเกี่ยวได้คืนด้วยกับปั้นแล้วเททิ้งลงไป
โอ้สวยงามครับลูกนี้เสียงตบมือลั่นสนามเลยครับ
วางหลักเหลี่ยม ไอ คิว ครับ วางแข้งขวาพยายามจะสวน ลงเดินมาจับได้เกี่ยว โดนทางด้านอาร์มี่ชิงเสียบก่อนครับ
ขยับเข้าไปวางขวาโอ้แล้วทิ้งหมัดขวาเทพณรงค์ถอยกรูดอามี่ล็อกในโอ้เจอเหลี่ยมหมดยกครับ
กำลังระทึกใจเลยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคู่ชิงตั๋ว นัดชิงชนะเลิศสำหรับ เทพนรินทร์กับอาร์มเทพณรงค์กับอาร์มี่นะครับใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ดูจังหวะสับศอกซ้ายของเทพณรงค์ครับโอ้ยนี่ครับกระชากมาตีแล้วก็สับด้วยศอกซ้ายครับ
จังหวะกระตุกเสียหลักครับตบด้วยศอกซ้ายสวนและเกี่ยวจังหวะแบบนี้ครับ และเททิ้งไปครับโอ้โห ถูกใจแฟนมวยครับน่าเสียหลักครับ ไอคิวมวยเนี่ยอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ แต่ความหนักแรงครับทางด้านมุมน้ำเงิน
อ่าสภาพร่างกายนั้นสดเหลือเกินครับอามี่ ประเภททรหดโอ้ดูรูปร่างนะต้องบอกว่าน่ากลัวครับแต่ต่อยแล้วดูครับ อ่าเทพณรงค์
เสือพริบตาเดียวครับ ถีบดักเอาไว้เทพณรงค์แม่เดินลุยแล้วครับ วางแข้งซ้ายหลุดแม่เจอเตะหนึ่งสองเลยครับ
มีเปลี่ยนเข้ามาแทงโอ้ยสวนด้วยศอกเหมือนกันครับเทพณรงค์
เสียบซ้ายอ้าวได้กันมาคนละทีครับ
มีเปลี่ยนเข้าไปต่อยลำตัวแล้วโอ้ยเสียบซัดเสียบขวาครับโอ้ย อ่าบริเวณลำตัวครับ
ก้มลงไปเจอเข่าครับ เทพณรงค์ขยับเดินลุยต่อครับ แข้งซ้าย นี่ครับกำปั้นซ้ายเจอทีบดักมาแล้วครับโอ้โหแล้วศอกซ้ายตบสับเข้าไปครับ
โอ้แล้ววงในพยายามตั้งแขนสู้ครับอามี่เทพณรงค์ ลำตัวดีเหลือเกินครับ
อ้าวอะไรครับโดนเสียบเอ้า เซเข้ามุมไปแบบนี้ครับ
โอ้ยออกอาการให้เห็นหรือเปล่าครับอามี่โดนเข่าซ้ายของเทพณรงค์เข้าไป
โอ้มีเอียงข้างครับเมื่อเจอเข่าซ้ายตบด้วยศอกซ้ายอีกดอกแล้วเสียบขวาเทพณรงค์บิดมาโอ้โหล็อกคอแน่นครับ
เอาละครับ เอา ไม่หนีแล้วครับเทพณรงค์มาเบียดเข้ามาแล้วแทงโอ้ยนอนยันหลักสวยงามจริงๆครับ
เป็นคิวมวยโอ้โหสลับเสียบขวาวางแข้งซ้ายยัดเข้าไปกำปั้นซ้ายมาเกี่ยวได้แม่ทำอะไรไม่ได้ครับอามี่
เทพณรงค์เริ่มได้ใจแล้วโอ้ยสลับแล้วเสียบขวาแล้วถีบไปอ่าอามี่พยายามจะทิ้งด้วยหมัด
จะดักด้วยแข้งขวาครับอามี่ ฟันล้อลวงเจอศอกซ้ายอีกแล้วครับ แม่ศอกซ้ายนี่คอยเติมคอยเสริมตลอดครับสำหรับเทพณรงค์
โอ้เอาละครับสลับแทงแล้วต่อยลำตัวเทพณรงค์เปลี่ยนเข้ามาอามี่พยายามจะถีบไปแล้วสลับแทง
โอ้โหพยายามจะเหวี่ยงกำปั้นขวาครับเจอถีบดักโอ้เจาะลำตัวครับด้วยหมัดขวา เทพณรงค์เกาะและเสียบ
อ่า ต่อยแรงจริงๆครับหมัดขวาของอามี่
โอ้เอาครับวิ่งไปชนหมัดแล้วโดนดักเสียบอีกแล้วครับ
มีพยายามจะเบียดเข้ามาเทพณรงค์ล็อกใน
โอ้ วิ่งเข้าไปเจอถีบเจอเข่าครับ ความแรงนี่ยังอยู่ที่หมัดกำปั้นของอามี่ยังประมาทไม่ได้ครับ มาตัดล่างอีกแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์ของเทพณรงค์ แล้วทีไป
โอ้โหแล้วก็เสียบซ้ายครับตบด้วยศอกซ้ายดันมา จังหวะตบศอกซ้ายยัดเข้าไปอีกครับ
อ่าอามี่หัวซุกหัวซุนเลยครับ พยายามจะตั้งแขนสู้
นี่ครับจังหวะเปิดแข้งขวาเดินเข้าไปเจอที่ลำตัวครับ ทุบเป้าใหญ่ก่อนหมดยกครับ เอาละครับเรายังอยู่กับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับท่านผู้ชมครับ มวยรอบพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมครับ สำหรับกิติศักดิ์ชรัตนชัยเนี่ยเงินรางวัล สามหมื่น บาทนี่อยู่ในกระเป๋าแล้วครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
อือฮึ
แต่อยู่ที่ว่าจะเจอกับใครครับ
อ่าเจอกับใครก็ต้องบอกว่าของแข็งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
แต่ดูสามนาทีที่ผ่านมาครับ ทำได้ดีครับสำหรับหลักเหลี่ยมของเทพณรงค์ครับจังหวะดักเสียบและดักถีบครับดูครับ
อือหือ
โอ้
อามี่นั้นทิ้งด้วยหมัดขวาแต่เจอถีบนี่ตัวงอเป็นกุ้งเลยครับ
ล้ม ล้มจับกบ ดูครับหลายต่อหลายครั้งครับสำหรับอาร์มี่ ตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายครับ โอ้โหครับ
ปักหลักแรกเลยครับทางฝั่งของเทพณรงค์ อามี่พยายามจะเบียดทิ้งด้วยหมัดขวาและเจอแข้งซ้ายแข้งซ้ายอีกแล้วครับหัวมาเน้นเน้นเน้นเลยครับ
เตะแบบนี้ครับเตะสูงครับหากกำปั้นตกหมัดการตกเนี่ยก้านคอเลยครับ ดูครับจังหวะทางด้านเทพณรงค์เตะสูงครับ ทำเอาหมัดขวาของอาร์มี่ใช้การไม่ได้ครับ
พยายามจะขวางโอ้จังหวะขวางจะแทงนี่เจอตัดล่างครับร่วงเลยครับอามี่
ดูครับจังหวะไล่หน้าขวางหน้าบิดมา
เตะไว้
ดูครับลูกดักทีนี่ลูกจุกจิกแกทำได้ดีครับสำหรับเทพณรงค์
ต้องบอกว่า กระดูกประสบการณ์ความเก่านี่ช่วยได้เลยครับเหนื่อยต่อเหนื่อยดูครับขยับปั๊บแกถีบทันที
ขวางแข้งซ้ายยัดเข้าไป
อ่า
ตอนนี้เตะ และ
เป็นเป้านิ่งเลยครับ
กระเด็นไปตามแข้งครับ เดินลุยต่อครับต้อนไป
พอขยับปั๊บเจอถีบเลยครับดูครับช้านี่เห็นเลยครับ
โอ้โหเสียบขวาแล้วแม่ซ้ายและขวาตามครับพยายามจะเด้งตีสวนครับสำหรับอาร์มี่ โอ้โหพยายามจะเจาะล้วงลำตัวครับ
เล่นงานบริเวณลำตัวแต่ทางฝั่งของเทพณรงค์นั้นรู้ไตครับดึงนิดนึงคืนด้วยแข้ง
โอ้ พยายามจะเดินต้อนครับ ต้องมีหมัดพลิกสถานการณ์เท่านั้นครับดูครับล้มกิ้งล้มหงายครับ
โอ้โห พอช้านี่เห็นเลยครับอาวุธคู่ต่อสู้ อ่า
โอ้โห ว่าใจไม่ดีครับขึ้นชกกับอาร์มี่ต้องกลัวมัดกล้ามของเขาเหรอครับ แต่ทางด้านเทพณรงค์นี่ไม่กลัวครับดูครับจังหวะดักเสียบ โอ้โหตอนมาเจออ้าวกับปั้นหนึ่งสองแล้วตามด้วยเข่าครับ
พยายามเร่งด้วยหมัดเหมือนกันครับอามี่
ยังมีลุ้นอยู่ครับโอ้โหเสียบขวากระเด็นเลยครับอาร์มี่ ลุยต่อครับ
นี่ครับจังหวะขยับปั๊บแล้วเห็นอาวุธด่วนเลยครับทางฝั่งของเทพณรงค์
นี่ครับในช่วงต้นๆของยกแรกนี่เจอปัดเหลี่ยมล้มกลิ้งล้มหงายครับกระเด็นกระดอนทำเอาเสียแรงไปพอสมควรครับสำหรับอาร์มี่
พยายามจะทิ้งหมัดขวาแต่ก็ยังไร้ผลครับ
ลุยต่อครับ ดูครับแม่จังหวะดักเสียบบิดมาโอ้ อ้าวยังพลิกตัวกลับมาอยู่ด้านบนได้ครับอาร์มี่
เข้ามาโอ้ยยังไม่ละความพยายามพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวานี่ครับ
โอ้โหนี่คือความเก๋าครับ ครบสามยกครับ อ่า ทำเต็มที่แล้วครับสำหรับอาร์มี่ดูครับภาพช้าจังหวะโอ้โหปัดง่ายๆครับ สองขาชี้ฟ้าครับ แล้วดูครับในช่วงต้นๆครับพยายามจะเดินมาต่อยหมัดครับแต่ทางด้านเทพณรงค์นี่ดักเตะซ้ายสูงๆครับขึ้นก้านคอ
หมายจะลักไก่เหมือนกันครับดูครับจังหวะหลวมนี่เจอมอนยันหลักครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้ muaythai สลับแล้วแทง
คิดช้าทำช้าครับทางด้านคู่ชกนี่เห็นครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับกิติศักดิ์ชรัตนชัยในพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมวันนี้ครับไปติดตามกันครับ
เอาละครับกลับสู่บนเวทีนะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนี่ก็น็อกกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นคะแนนกันนะครับ
ความมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมวยมันๆแบบนี้ครับก่อนที่จะไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการเราไปฟังผลการตัดสินรางวัลพิเศษกันก่อนครับว่า Fighter หรือ Super Fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max No Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลนะครับ
ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับและผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้าสู่รอบชิงเข็มขัด champion ได้แก่นักชกจากมุม มุมแดง เทพณรงค์ศิษย์นายกสิริชัยครับมหาการเมืองดอกลำดวนครับ
And the winner is เทพณรงค์ ศิษย์นายกสุริชัย from the red corner.
พี่ก้ามปูของผมแพ้นะน่าเสียดายจริงๆครับเอาละครับพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมายอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ